สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับก็มีรายงานในเรื่องของเมสันเมาท์นะครับเหมือนเดิมนะตามรายงานจาก Independent ครับโดยมิเกลเดเรนี่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมสันเมาท์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเราโดยที่ข้อมูลเนี่ยออกมาว่าเมสันเมาท์เนี่ยมีความมั่นใจครับว่าจะเข้ากับระบบการเล่นของ Manchester United ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยมองกันได้ว่าน่าจะเป็นความเหมาะสมที่ลงตัวแล้วก็ปรับตัวได้ไม่ยากนะครับรวมไปถึงทางเมสันเมาท์เองก็เชื่อมั่นว่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีแผนการใช้งานเกี่ยวกับตัวของเขาเนี่ยอย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับแต่ปัญหามีอยู่แล้วครับก็คือเรื่องของเม็ดเงินนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยไม่ต้องการจ่ายเม็ดเงินที่สูงจนเกินไปอย่างที่ chelsea ตั้งกันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยยังนิ่งอยู่แต่เบื้องต้นเนี่ยแมนยูไม่ได้จ่ายเกินหกสิบห้าล้านปอนด์เป็นข้อเสนอเบื้องต้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า chelsea เนี่ยตั้งมาประมาณแปดสิบห้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยสู้ไม่ไหวก็เลยอาจจะมีการต่อรองให้ราคาลดลงมาหน่อยนะครับและแน่นอนครับว่ามันจะมีคำถามครับว่าถ้าเกิดแมนยูทุ่มหนักๆในการซื้อตัวเมสันเมาท์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในราคาหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบล้านเนี่ยเมสันเมาท์เนี่ยจะช่วยแมนยูได้หรือเปล่านะครับหลายสื่อในอังกฤษก็ได้มีการให้ข้อมูลออกมาแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับโดยมีการมองว่าเมสันเมาท์เนี่ยถ้าเกิดมาร่วมทีม Manchester United ครับเขาถือว่าเป็นตัวแทนของคริสเตียนเอริกเซนได้เลยในตำแหน่งเดียวกันนะครับซึ่งปัญหาของเอริกเซนก็คือเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของความสดรวมไปถึงความฟิตต่างๆที่เจ้าตัวมีปัญหาอยู่และแฟนเพจทุกคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันมาเป็นอย่างดีถูกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายความฟิตของเอริกเซนก่อนที่จะย้ายมาอยู่แล้วนะฮะเล่นได้แบบไม่ครบเก้าสิบนาทีก็จะมีอาการเหนื่อยล้าให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะมีคาซิเมโร่ที่เป็นตัวแบบว่าปกป้องในพื้นที่แดนกลางเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ปัญหาที่เอริกเทนฮากมักจะแก้ปัญหาไม่ได้ก็คือคู่หูของคาซิเมโร่นั่นเองนะครับหรือว่าคนที่ถัดขึ้นไปเหนือคาซิเมโร่นะครับถ้าดูกันใน choice ณปัจจุบันครับเอริกเซนก็คือคนที่ลงตัวที่สุดกับการเล่นคู่กับคาซิเมโร่หรือสามกองกลางที่ดูลงตัวที่สุดก็คือบรูโน่คาซิเมโร่แล้วก็เอริกเซนซึ่งในรายของเอริกเซนเนี่ยเราทราบกันดีว่าลงตัวกับคาซิเมโร่จริงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับก็คือด้วยเรื่องของสภาพร่างกายที่โรยรานะครับอายุเริ่มมากนะฮะแล้วก็ความสดความฟิตเนี่ยก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในแต่ละเกมเวลาเจอคู่แข่งที่มีความสดใช้ความสดไล่บี้ไล่ press เนี่ยเอริกเซนมักจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ทั้งเรื่องของการสร้างสรรค์เกมทั้งเรื่องของการเล่นเกมรับนะฮะแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมเรื่องของความสามารถแล้วก็ยกระดับแดนกลางเนี่ยแน่นอนครับว่าเอริกเซนก็คู่กับคาเซเมโร่ลงตัวที่สุดหมายถึงใน ณปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีทั้งเรื่องของการออกบอลทั้งสั้นแล้วก็ยาวนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความฉลาดในการสร้างสรรค์เกมอะไรต่างๆนะครับพอหันไปที่ตัวเลือกอื่นๆอย่างเช่นพวกเฟรชสกอตแม็กโทเมเน่เนี่ยนะครับโอเคบางเกมเล่นได้ดีแต่มันก็มีหลายเกมที่ทำได้แย่เช่นเดียวกันนะครับทั้งเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับนะฮะยิ่งเกมรุกเนี่ยแน่นอนครับว่าทั้งคู่ไม่สามารถพลิกบอลแล้วก็พาบอลไปสู่แดนหน้าได้เลยนะครับคือเห็นน้อยมากๆนะครับแล้วก็ขาดวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลนี่คือจุดที่มันชัดเจนนะครับบอลเนี่ยก็จะมาตายในพื้นที่แดนกลางในยามที่เฟสแล้วก็แม็กโทเมเนลงสนามนะฮะแล้วก็ต้องย้อนกลับมาให้เดเบริกาเนี่ยเป็นคนบิวเกมขึ้นมาใหม่นะครับแนวรับให้มาร์ติเนสมาเป็นคนคอยออกบอลหรือลูกชอหรือว่าผู้เล่นแนวรับซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นเหล่านี้ทดแทนตัวจริงไม่ได้ตัวหลักไม่ได้นะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแมนยูเนี่ยถึงต้องการเมสันเมาท์ที่เป็นนักเตะประเภทที่เล่นเกมรุกได้แล้วก็เกมรับก็โดดเด่นนะครับเพื่อที่ดึงเข้ามาแก้ปัญหาในจุดๆนี้นะครับในเรื่องของตัวเลือกรวมไปถึงตัวทดแทนเอริกเซนแบบระยะยาวนั่นเองนะครับเมสันเมาท์เนี่ยจะเป็นนักเตะที่วิ่ง press ได้ดีมากๆนะครับวิ่งไล่บี้คู่แข่งแย่งบอลเนี่ยได้ดีมากๆนะครับพลังงานล้นเหลือนี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการแล้วก็น่าจะเหมาะสมกับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากอีกด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นครับมิดฟิลด์รายนี้ยังสามารถพาบอลเนี่ยไปสู่แดนหน้าได้อีกด้วยวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูได้อีกต่างหากนะครับซึ่งนักเตะประเภทแบบนี้ครับแมนยูเคยสนใจอย่างหนักมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ก่อนนั่นก็คือเฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ตัวเก่งของบาร์เซโลนานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเมสันเมาท์ก็มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆนะแต่ก็คือเด่นทั้งเรื่องของเกมรุกเกมรับแล้วก็มีพลังงานรวมไปถึงการไล่ press ต่างๆนะฮะเมสันเมาท์ทำได้นะครับคุณสมบัติตอบโจทย์เอริกเทนฮากอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องนี้นะโอเคนี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษครับมีการวิเคราะห์กันเข้ามาเกี่ยวกับคุณสมบัตินะครับภาพรวมของเมสันเมาท์นะครับแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องของเดียโก้คอสตาครับผู้รักษาประตูตัวเก่งของ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับก็มีการให้ข้อมูลกันออกมาจากเรคคอร์ดครับสื่อของโปรตุเกสมีการระบุว่าถ้าเกิดแมนยูต้องการเดียโก้คอสตาเนี่ยต้องเร่งรีบหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผู้รักษาประตูรายนี้นะครับทางต้นสังกัดเนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอภาพรวมเนี่ยจนถึงในช่วงเดือนหน้าเท่านั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาจะปิดประตูแล้วนะครับและมีการเน้นย้ำว่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็งสูงสุดครับที่มีโอกาสคว้าผู้รักษาประตูรายนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับส่วนในรายของเจเรมี่ฟิมปงครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสข่าวการคว้าตัวฟิมปงแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยลดน้อยลงไปครับเนื่องจากว่า ล่าสุดเอริกเทนฮากก็ออกมาชมเชยวันบิซาก้าบ่อยครั้งนะครับตั้งแต่เข้าสู่ช่วงปีนี้วันบิซาก้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนสถานะจากนักเตะที่น่าจะโดนขายกลับเป็นว่าเป็นตัวหลักของแมนยูได้ในช่วงซีซั่นถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการการันตีว่าวันวิซาก้าไม่น่าจะย้ายนะฮะรวมไปถึงโรมาโน่ออกมาคอนเฟิร์มล่าสุดนะครับว่าดาโลกำลังที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรแมนยูออกไปอีกนะครับทำให้การมองหาแบ็คขวารายใหม่หรือว่าเล็งไปที่ฟิมปงเนี่ยน่าจะต้องเลื่อนไปก่อนหรือว่ายุติการคว้าแบ็คขวารายใหม่ไปก่อนนะครับตอนนี้ฟานเดอร์เบคครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมนะครับตอนนี้ทางดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยก็เตรียมที่จะอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ครับตามรายงานจากข่าว gossip ของสื่ออังกฤษมากมายนะครับโดยมีการระบุว่าตอนนี้เส้นทางอาชีพของดอนนี่ฟานเดอร์เบคกับแมนยูเนี่ยมันอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงเรื่องของการย้ายทีมมานานละนะครับบางคนภายในสโมสรเนี่ยก็มีความคิดเห็นว่าพอเอริกเทนฮากเข้ามาเนี่ยเอริกเทนฮากจะช่วยดอนนี่ได้แล้วก็ดึงศักยภาพภาพรวมสิ่งที่ดีของดอนนี่ฟานเดอร์เบคกลับมาได้เหมือนกับตอนที่ดอนนี่อยู่ที่อาแจ็กนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เราได้เห็นภาพรวมครับว่ามันไม่ได้ผลนะครับแล้วก็เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บด้วยเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆมากกว่าอยู่นะครับแถมทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับก็มีการบอกเพื่อนๆแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยเตรียมย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อไปหาเส้นทางอาชีพที่สามารถการันตีโอกาสการลงสนามได้ดีกว่านี้ครับก็คือเรื่องของฟุตบอลนี่แหละแต่ว่าไปอยู่กับสโมสรที่การันตีโอกาสลงเล่นบ่อยครั้งได้นะครับซึ่งไม่รู้นะว่ามีสโมสรไหนบ้างถ้าในอังกฤษเนี่ยก็มีพวกนิวคาสเซิลเวสต์แฮมนี่แหละที่มีข่าวนะครับตามรายงานจากข่าว gossip ที่เล่นกันออกมานะครับในรายของดูซานวลาวิชครับก็มีข่าว gossip เช่นเดียวกันนะครับมีการระบุออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจดูซานวาลาวิชอย่างที่เราทราบกันนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นทางยูเวนตุสเนี่ยก็ให้ความสนใจอองโตนี่มาร์เซียลเช่นเดียวกันด้วยทำให้การสลับดีลระหว่างมาร์เซียลกับดูซานวาลาวิชเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ขั้นแรกเนี่ยแมนยูต้องการเคนก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ได้เคนเนี่ยวาลาวิชเนี่ยก็อาจจะเป็น choice ที่น่าสนใจเหมือนกันส่วนมาร์เซียลเราก็มีข่าวว่าทางเอริกเทนฮากก็เตรียมปล่อยตัวเหมือนกันพอพูดถึงเอริกเทนฮากครับเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยที่เทนฮากเนี่ยก็ออกมาส่งคำเตือนสำหรับผู้เล่นของแมนยูในชุดปัจจุบันนี้ครับว่าต้องพัฒนากันต่อไปถึงแม้ว่าสโมสรเนี่ยอาจจะมีการใช้เงินอย่างมากอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามนะครับในเรื่องของการเสริมผู้เล่นรายใหม่หรือเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่เข้ามานั่นเองนะครับแต่นักเตะรายเก่าก็ต้องมุ่งมั่นพัฒนาภาพรวมต่อไปเค้นศักยภาพด้านดีๆออกมาให้ได้มากที่สุดตามที่กุนซือต้องการนะครับเอริกเทนฮากได้กล่าวต่อนะครับว่าเรื่องของการเทคโอเวอร์เนี่ยเขาไม่ได้แบบมีส่วนเกี่ยวข้องนะมันไม่ใช่ธุระของเจ้าตัวนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของหลังบ้านนะฮะหรือว่าบอร์ดระดับสูงมากกว่าส่วนหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือการคุมทัพการจัดการทีมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ การต่อสัญญาของเดวิดเดคอาเนี่ยเทนฮากเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าเดคอาต้องการอยู่กับทีมต่อไปรวมไปถึงทางสโมสรก็ต้องการให้เดคอาอยู่กับทีมต่อไปด้วยนะครับมันก็อาจจะมีการหาทางออกร่วมกันได้ในจุดๆนี้นะครับมันก็เป็นการการันตีนั่นแหละว่าเดคอามีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปนะในช่วงซีซั่นหน้าวิกตอร์ ลินเลิฟครับแนวรับของแมนยูเราเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นครับว่าที่ Manchester United เนี่ยคว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้เนี่ยนะฮะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยทำงานอย่างหนักมากในช่วงซีซั่นนี้จนสามารถให้ทีมเนี่ยนะฮะบรรลุเป้าหมายที่สำคัญก็คือการกลับไปเล่นในศึก ยู ซี แอล อีกครั้งในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็รายการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นรายการที่เหมาะสมสำหรับสโมสรอีกด้วยนะครับเหมาะสมมานานแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับตามรายงานจาก The Independent ครับมีการระบุว่าแอนโทนีเนี่ยอาจจะต้องพักนานถึงสองเดือนจากปัญหาอาการบาดเจ็บข้อเท้าในเกมที่ Manchester United เนี่ยเอาชนะ chelsea ได้ในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับซึ่งจะส่งผลให้เจ้าตัวเนี่ยพลาดนัดชิงในศึก เอฟ เอ คัพอีกด้วยนะครับว่ากันว่าอาการบาดเจ็บของแอนโทนีเนี่ยมันเป็นอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวเนี่ยเคยเจ็บมาตอนที่อยู่กับอาแจ็คในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับเป็นอาการเก่าอาการเดิมนั่นแหละนะฮะก็ขอให้หายกลับมาไวๆแล้วกันนะครับสำหรับแอนโทนีนะส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าว gossip กันออกมามีการระบุว่าเกลเซอร์เนี่ยเตรียมประกาศผู้ชนะการเทคโอเวอร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะแต่นักข่าวของ ซี บี เอส Sport อย่างเบนเจคอบที่มีการตามข่าวเรื่องของการเทคโอเวอร์เป็นประจำเนี่ยก็ได้มีการระบุออกมาครับว่าในข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ยก็คือจะยังไม่มีการประกาศการเทคโอเวอร์อย่างเป็นทางการหรือมีการประกาศผู้ชนะในช่วงสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าการเจรจาเนี่ยมันยังคงดำเนินการกันต่อไปแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ข้อเสนอเนี่ยมันพลิกไปพลิกมานะครับและถ้าเกิดยังไม่มีข้อเสนอที่พอใจเนี่ยเกลเซอร์ก็จะมีการตอบรับข้อเสนอการ bid ราคาไปแบบเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการการพูดคุยกันอยู่แหละแล้วก็น่าจะยืดเยื้อต่อไปนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์นี้อีกด้วยอย่างที่มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาก่อนหน้านั้นจากตามรายงานหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับ ก็นี่คือข้อมูลที่เล่นกันออกมาเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นการเทคโอเวอร์ก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะถึงแม้ว่าแฟนผีอยากให้มีการเทคโอเวอร์เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดครับแต่มันก็เลือกมากไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่เกลเซอร์ถึงแม้ว่าแฟนผีจะมีการเรียกร้องมากแค่ไหนก็อยู่ที่เกลเซอร์อยู่ดีนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าย้ำเหมือนเดิมถ้าเกิดยืดเยื้อมากกว่านี้ซัมเมอร์แมนยูก็น่าจะมีปัญหาอย่างหนักด้วยครับเรื่องของการใช้เม็ดเงินหรือว่าเรื่องของการจัดแจงโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับที่ถ้าเกิดเบื้องหลังมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยเบื้องหน้ามันก็มีปัญหาเหมือนกันนะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ